พาพี่น้องขี่รถมาเห็นเห็ดอยู่ป่าอยู่คานี่ มา มา สิพาไปเก็บเห็ดกันนี่ ป่าบักใหญ่เลย มา เอา เดี๋ยวมาดิ มา มา เบิ่งเห็ดใหญ่นี่ เห็ด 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 เฮ้ย เสียงตากว้างเดี๋ยวมันยาก เร็ว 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 เห็ดตีนแฮด เห็ดตีนแฮด พี่ พี่ พุ่นกำลังขึ้นบักหลาย พี่ กำลังงามๆ เลย โอ้ย นี่ นี่ นี่คือเห็ดตีนแฮดนี่ เฮ้ย มาเฮ็ดงานมื้อนี้ เลิกงานตะเว็นเลย เลาะๆ เบิ่ง พุ่นน่ะ อุ้ย เพอเวอร์เพเว การเก็บเห็ดเนี่ย เฮาอย่าไปหงายมันขึ้นเด้อพี่น้อง มันขี้ดินมันสิไหลเข้าฮูนี่ เฮาเก็บแล้วเฮาก็วางไว้สิ อย่าหงายเลย คันเฮาหงายปุ๊บมันสิไหลเข้านี่นี่ เอาไปติดตามว่าสิเป็นหยังกิน